มาต่อกันที่เรื่องของการไปตรวจสอบการครอบครองที่ดินบุกรุกพื้นที่ป่านะคะซึ่งทางทีมข่าวสำนักข่าวไทยอสมทค่ะลงพื้นที่เกาะติดปฏิบัติการตรวจสอบการครอบครองที่ดินรุกที่ป่าสงวนแห่งชาติที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะคะก็พบชื่อนายชาดา ไทยเศรษฐ์ซึ่งเป็นนักการเมืองดังในพื้นที่เป็นผู้ครอบครองกว่า 1,000 ไร่ค่ะและคาดว่าอาจจะมีการออกเอกสารสิทธิ์อย่างไม่ถูกต้องด้วยเรื่องนี้ไปติดตามกันจากรายงานของคุณภัทรดนัยเทศสุวรรณค่ะ
หลังได้รับการร้องเรียนมาอย่างต่อเนื่องยาวนานว่าผู้ทรงอิทธิพลในพื้นที่อุทัยธานีเข้าถือครองพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติชนิดที่คนในพื้นที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยทำให้กระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้ง DSI ปปท.กรมป่าไม้ทหารและตำรวจร่วมกันจับมือลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้เห็นกับตา พื้นที่ป่าที่ลงไปสำรวจอยู่ในพื้นที่ตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่เดิมเป็นที่สค.1 รวม 11 แปลงที่ครอบครองโดยชาวบ้านมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2490 ต่อมาปี 2525 เปลี่ยนผู้ครอบครองเป็นบริษัทเหมืองแร่แหลมพิชัยจำกัดและได้ออกหนังสือรับรองทำประโยชน์นส.3 ก จากนั้นในปี 2558 บริษัทดังกล่าวขายที่ทั้ง 11 แปลงให้กับนายฟารุตไทยเศรษฐ์ลูกชายของนายชาดา ไทยเศรษฐ์อดีตนักการเมืองชื่อดังในจังหวัดอุทัยธานีและต่อมานายฟารุตได้มีการจดทะเบียนโอนมรดกให้เป็นชื่อของนายชาดา แต่ปัญหาใหญ่ก็คือขั้นตอนการออกนส.3 ก พบว่าเมื่อมีการนำพื้นที่สค.1 มาเทียบกลับไม่ตรงกับตำแหน่งเดิมซึ่งเอกสารนส.3 ก นั้นมีพื้นที่ติดต่อกันแต่เมื่อนำมาเปรียบเทียบกันนั้นกลับไม่พบความสัมพันธ์กันลักษณะนี้เรียกกันว่าสค.1 บิน รวมทั้งเมื่อมีการรังวัดกลับได้เนื้อที่ที่มากกว่ามีการแจ้งไว้แบบสค.1 หรือที่เรียกกันว่าสค.1 บวม เมื่อรวมเนื้อที่สค.1 ทุกแปลงจะได้เนื้อที่ประมาณ 152 ไร่ แต่เมื่อมีการนำไปออกนส.3 ก กลับได้เนื้อที่ถึง 515 ไร่ นอกจากนี้ยังพบหลักฐานการรุกล้ำพื้นที่ป่านอกเอกสารสิทธิ์เพิ่มเติมของผู้มีอิทธิพลรายนี้ด้วย นอกเหนือจากพื้นที่สคบินและสคบวมที่มีกว่า 500 ไร่แล้วนะครับจากการเดินสำรวจในวันนี้ยังพบว่ายังมีพื้นที่ที่อยู่นอกเหนือเอกสารสิทธิ์ที่ว่าจ้างให้ชาวบ้านนั้นมาทำการเกษตรรวมทั้งในอดีตเคยทำเหมืองแร่อีกกว่า 500 ไร่รวมเบ็ดเสร็จวันนี้มีพื้นที่ที่รุกล้ำพื้นที่ป่าอีกกว่า 1,000 ไร่เลยครับ
ดูแล้วพื้นที่นี้น่าจะประมาณ ก็ไม่ต่ำกว่า500 ไร่เหมือนกันในส่วนนี้ ซึ่งเราดูแล้วก็ คณะกรรมการร่วมตรวจสอบเนี่ย น่าต้องมีการกล่าวโทษผู้ที่บุกรุกในส่วนที่เป็นพื้นที่ตรงนี้ซึ่งมันมีการ ไม่มีการครอบครองตามต้องตามกฎหมายพวกนี้คือพื้นที่ป่าสงวนซึ่ง
เท่านั้นยังไม่พอเมื่อข้ามไปสำรวจที่อำเภอลานสักเจ้าหน้าที่ต้องตกตะลึงเมื่อพบกับสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่หลายอาคารตั้งตระหง่านอยู่แต่ก็มีลักษณะทิ้งร้างไว้มานานไม่ต่ำกว่า1 ปีบนพื้นที่กว่า 92 ไร่ในพื้นที่การดูแลของนิคมสหกรณ์ทับสะเหลา ซึ่งกรมป่าไม้ได้มีมติครม.เมื่อปี 2517 มอบสหกรณ์จัดสรรที่ดินให้กับชาวบ้านทำการเกษตรแต่ต่อมาชาวบ้านกลับขายพื้นที่ต่อให้กับนักธุรกิจชื่อดังของจังหวัดอุทัยธานีซึ่งจุดนี้ถือเป็นที่ดินแปลงงามที่สุดในพื้นที่ความดูแลของนิคม ก่อนที่ในปี 2555 เจ้าของที่ดินรายใหม่จะเริ่มก่อสร้างอาคาร ซึ่งถือเป็นการทำผิดวัตถุประสงค์ที่จะต้องใช้ทำการเกษตรเท่านั้น และเจ้าหน้าที่ก็มีข้อมูลว่านักธุรกิจรายนี้เกี่ยวข้องกับนายชาดา และกำลังตรวจสอบว่าเป็นนอมินีในการครอบครองพื้นที่หรือไม่ แม้กรณีนี้จะเกี่ยวเชื่อมโยงกับผู้มีอิทธิพลระดับแถวหน้าของประเทศ แต่เจ้าหน้าที่ก็มั่นใจว่าเมื่อเดินหน้าแล้วจะไม่มีการใส่เกียร์ถอยหลังอย่างเด็ดขาด
เป็นมวยล้มนะครับงานนี้ เดินกันเต็มที่เพราะว่าทุกหน่วยมาบริการเต็มที่แล้วผมระดับภาคลงมาเองเนี่ยไม่รู้จักใคร นะครับท่านผู้การก็ไม่รู้จักใครไม่ต้องเกรงกลัวอิทธิพลใดๆนะครับก็เดินกันเต็มที่เท่าที่หลักฐานจะสอบได้แล้วจะพยายามสอบให้ถึงที่สุดด้วยครับ
ขณะนี้เราเห็นแล้วว่ามีร่องรอยของการบุกรุกและคดีนี้มันยังไม่หมดอายุความ เพราะตราบใดที่ยังครอบครองอยู่ก็ถือว่าเป็นการบุกรุกอยู่นะครับ ก็มีหน่วยงานซึ่งเป็น ป่าไม้ที่รับผิดชอบในพื้นที่จะเป็นผู้กล่าวหาให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะภูธรภาค 6 และตำรวจ อุทัยธานีนะครับเป็นคนดำเนินการเบื้องต้นก่อนครับ
หลังเริ่มภารกิจทวงคืนผืนป่าในจังหวัดอุทัยธานีแล้ว คิวต่อไปก็คือในพื้นที่ภาคใต้ รวมทั้งพื้นที่ร้านอาหารของนักธุรกิจชื่อดังระดับประเทศแห่งเมืองย่าโมโคราช ซึ่งจะมีการทำการจู่โจมในเร็ววันนี้ ภัทรดนัยเทศสุวรรณ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน